น่องเดียวมวนน่องอะไรหรอก
ฮะนวดน่องได้พี่ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็มาเจอพี่ๆนะครับไอดอลของผมนะฮะวันนี้
เดี๋ยวเลย
นะ พี่อ๋อนะครับอาร์ทิเสกนะครับวันนี้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
มันเหมือนนั่นน้ำมันมวยอ่ะหอม
นะฮะวันนี้มาเจอกันโดยบังเอิญนะฮะแต่ก็คิดว่าต้องได้เจออยู่แล้ววันนี้นะฮะเพราะว่า ลุงพลมาที่ตลาดโรงเกลือนะครับ
ไม่ได้
สามโคกนะฮะวันนี้ก็เลยมาเจอพี่ๆเขาเคยได้พูดคุยกันนะครับ อันนี้ก็พี่อ๋อนะครับช่อง DAY พี่อ๋อ DAY เนาะ
ใช่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้วก็ พี่อาร์ทิเสกนะครับช่องอาร์ทิเสกนะช่องยูทูบเบอร์นะครับอันนี้ก็ เป็น ช่องใหญ่นะครับแล้วก็ชื่อดังด้วยนะฮะ
ชื่อดังนี่
ไม่มีใครไม่มีรู้จักใช่ไหมผมยังรู้จักเลยนะวันนี้ดีใจมากเลย
ครับ ครับ
ได้มาเจอนะครับได้มาออกช่องมานาของผมดีใจมากเลยวันนี้
ฝากช่อง
มานาน
มานาด้วยนะครับ
มานามัน
ถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวบ้านลุงพลก็ไปเจอกันได้นะครับ
ได้ครับก็ไปแน่นอน
เพราะเจอกันแล้วครั้งหนึ่งเนาะครับเจอกันเดือนที่แล้วแทบจำไม่ได้เลยครับนี่
ใช่ฮะ
เป็นเดือนแล้วเนาะ
เป็นไอดอลเป็นจุดเริ่มต้นของผมเลยพี่อ๋อเนี่ย
ครับครับ
จุดเริ่มต้นเลยที่มาทำตรงนี้
ครับ
เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยไม่เคยออกสื่อไม่กล้าออกสื่อพี่บอกตรงไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไร
นะ
ไม่กล้าแสดงออกแต่พอเห็นพี่เขาทำแล้วก็
นะ
มันเกิดจุดแรงจุดประกายไง
มันปิ้ง
ครับ ปิ้ง
ปิ้งขึ้นมาเลยเราจะทำ
ปิ๊งแล้วก็ลองผิดลองถูกตัดต่อก็ไม่เป็นฮะแต่ว่า
ไม่เป็น
ผมพยายามฮะ
ลองดู ครับพยายามศึกษาเอาครับศึกษาครับศึกษา
คือพี่เขาก็ ฮะ พี่เขาก็แนะนำบ้าง
ครับ
ก็เลยมาตัดตีปัดต่อก็ยังก็ถือว่าไม่เก่งนะแต่ว่า ก็พอเป็นรูปเป็นร่างอยู่ นะฮะวันนี้ก็มาเจอ
เป็นรูปเป็นร่าง
มันต้องเป็นจุดเริ่มต้นแหละ
จุดเริ่มต้นนะเนาะครั้งแรกกันเนาะ
นะฮะ นะครับก็ดีใจนะครับ
อันนี้มาเปิดบูธประจำเลยมา
ไม่ครับมาเฉพาะงานมา2 วันวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะฮะ
อ๋อครับมางาน
สองงาน2 วัน
นี่ครับพี่เขาใจดีด้วยนะครับ
ให้นะครับเนี่ย
ฮะ
เห็นเรามาไม่เมื่อยครับให้ยาแก้ปวดไม่หมดเลยคนละ1
มาจาก
ขวดเลยนะครับ
ฮะมาจากกกอกนะฮะเดินทางมาถึงเมื่อกี้นี้ใช่ไหมพี่
เดินทางมาประมาณสัก 7 ชั่วโมงครับ
7 ชั่วโมงครับ 7 ชั่วโมง
โอ้โห7 ชั่วโมง
มา ออกจากกกอกมาตีสี่
ไกล
มาจากกกอกตีสี่
ตีสี่อะฮะ อ๋อที่เที่ยงโอ้ไวเหมือนกันนะ
ไหวไหม
ไวมากเพราะว่าวันผมเดินทางมาเนี่ย
ไหวเนาะ ขับคนเดียวเลยนะครับไม่ได้เปลี่ยนนะครับ
ฮะ
ขับมาคนเดียวเลย
ฮะ สุดยอดเลย ไวมาก ผมมาเกือบ ถึงวันนั้นผมมาออกจากนั้นเที่ยงมาถึงเกือบเที่ยงคืน
โอ้โห
12 ชั่วโมง
12 ชั่วโมงกันเหรอครับ
ขับคนเดียวขับเรื่อยๆนะฮะ วันนี้ก็
ก็เป็นกำลังใจให้พี่นะครับที่เริ่มต้นใหม่ก็ทุกคนต้องผ่านจุดนี้มาแล้วแหละ
ผ่านมาแล้วไม่ผ่าน
ผ่านจุดที่หนึ่งกล้ากลัว ทำดีไม่ทำกล้าไม่กล้า
กล้าสัมภาษณ์ไม่กล้าสัมภาษณ์ประมาณนั้น
อ่าสุดท้ายเราจะผ่านจุดนั้นมาได้เราก็จะ
ใช่
เดี๋ยวมันก็ก้าวไปพี่
ครับผม
ผมก็เหมือนกันกับพี่แรกๆผมก็คนติดตามไม่มี
ฮะ
ก็โอ้ยไปถ่ายอะไรดี
เอาไหนว่าจะไม่พูดอะไรฮะ
เอาก็พูดช่วยพี่เขาหน่อย
ไหนว่าจะไม่พูดอะไร
นะครับก็ประมาณนั้นนะครับ
ครับผมขอบคุณมากเลยนะ
เราเล่นพูดได้ปกติเขาจะไม่ค่อยได้ส่วนไงเขาพูดไม่เก่งนะพูดไม่ค่อยเก่งครับ
อ๋อ ฮะ
พูดไม่ค่อยเก่งแต่ว่าถ้าขึ้นแต่ละทีเนี่ยหมัดหนักครับ
ใช่ ฮะ
ไม่มีหมัดยับนอกเลยหมัดเดียวนอก
ครับผม ดีเลยนะ
แต่พี่อ๋อเป็นสายฮาพี่อ๋อเป็นสายฮาครับสายฮา
ก็ ฝากกดติดตามของคุณ
อืม
สายฮา
พี่
อ่า
มานะ
มานามานาครับผมชื่อช่อง
อ๋อมานามานานะครับ
MANA แล้วก็
เป็นภาษา
ตัว
มานา
อังกฤษเนาะ
นี้เนาะตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เลย
มานา ครับผม
อ๋อเนี่ย
นะตัวนี้เลยครับ
มานามานานะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด
ครับผม
subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พี่เขาด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พี่เขานะครับ
ตอนนี้มีคนติดตามเท่าไหร่ครับพี่
114 คน
โอ้ยเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้น
114 คนนะครับ วันนี้ถ้าพี่เสก อันนี้ให้น่าจะขึ้นเป็นพันนะครับวันนี้
อ่า โอ
นะบ้อกแรงพี่อ๋อยอีกนิดนึง
สุดยอด
นี่
ของพี่อ๋อยอีก100 คนนะช่วยติดตามอีก100 คนนะครับช่วยกัน
ช่วยกันช่วยกันครับช่วยกันดันนะครับ
อ่า ฝากแฟนคลับนะของ
ก็เคย ไปนวดฟรีให้บ้านคนอยู่นะครับเดือนที่แล้วนะครับพี่คนนี้แหละ
ฮะ
สถานที่ก็ตอนนั้นก็ยังไม่ดีตอนนี้นะตอนนี้มันเขาปรับที่ปรับอะไรสวยงามเดินสะดวกไม่มีขี้โคลนเข้าไปแล้ว
ใช่ฮะเห็น ฮะ
นะครับถ้าพี่นานาอยากไปอีกก็เชิญครับนะครับเราจะจัด
นั่นแหละช่วงวันที่14เนาะ
สถานที่ให้ไว้ให้นวดเพราะว่าผมเนี่ยเต็มที่
อ่ะ
ผมก็ต้องเต้น5 ชั่วโมงครับเขาจ้องคิวไว้ 5 ชั่วโมงครับเต้นอย่างเดียวต้องมีคนนวดนะหมอหนุ่มไม่ไหวครับหมอหนุ่มนวดไม่ไหว
โอ สุดยอด ฮะ ฮะ
ว่าต้องหาอีกคนผู้ช่วย
ครับพี่โอ้สุดยอดเลย งั้นเดี๋ยวตามไปครับวันที่14ไปเจอกันแน่นอนฮะ
โอเคเจอกันที่วัดพระประกอบครับที่ 14นะ
เป็น
ฮะ
รถแห่นี่แหละ
รถแห่มาเนาะ
ครับแก้บนครับ
อืม
รถแห่แก้บนแต่งานใหญ่งานใหญ่ครับงานใหญ่
ครับงานใหญ่
ใหญ่พอกับงานขึ้นบ้านใหม่นะ
ครับเออวันนั้นที่
คือน่าจะเยอะ
หนังกลางแปลงมันที่ว่าถ่ายแข่งยูทูบเบอร์
ถ่ายคลิปนะครับ
ใครได้ที่หนึ่งฮะมัน
ได้หมดครับ
<laughs> ทุกคน
ได้หมดใครลงได้หมดเลยครับ
คือการทำฮาๆกันนะครับ
โอ้
มาครับ
เป็นกิจกรรมร่วมกัน
อ๋อ
ใครลงได้หมด
ไม่ได้พูดถึงว่าแข่งขันหรอกมันเป็นกิจกรรมร่วมกันครับประมาณนั้น
ไม่ได้แข่งขันนะครับ แต่อาจารย์แกพูดไปงั้นแหละใคร
แกก็ให้ทุกคน
ให้ทุกคนให้ทุกคนครับ
ครับ
ให้
มีรางวัลปลอบใจทุกคน
ฮะ
นะไม่ได้รางวัลที่หนึ่งหรอรางวัลปลอบใจเหรอ
รางวัลปลอบใจไง
<laughs> รางวัลปลอบใจทุกคนเลย
แสดงว่าไม่ผ่านสักคลิป
ผ่านทุกคน
ฮะ
นี่แต่รางวัลชมเชยทุกคนเลย
ชมเชยชมเชยครับ
ฮะ สุดยอดเลยนะฮะ ครับขอบคุณครับอ่ะ
โอเคขอบคุณมากฝากพี่ๆด้วยนะครับ
ฝากช่องด้วยนะครับฝากช่องนานาด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับครับแฟนคลับของพี่อ๋อนะครับ DIY กับอาร์ทิเศษนะครับถ้าติดตามแล้วก็ฝากกด Subscribe ให้กับช่องมานามานาด้วยนะครับเป็นน้องใหม่ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ